พามาดูกองทัพแท้งมากัน 3 คัน คันสุดท้ายหล่อสุด ไปดูกัน คันแรกก่อน ลูกค้ากำลังตัดสินใจจะไป 18 ดี หรือจะไป 20 ดี คันนี้มีใส่เบรกด้วยนะ ตอนนี้กำลังเล็งวามอสอยู่เป็น Lenso ดูตัวหน้าดิ เลือกอะไร เอาแล้วจุดปะทะคนละโรงงานกัน อยู่ที่ลูกค้าแล้วแหละโฟร์ฟอร์มิ่งเหมือนกัน ตัดสินใจกันเองแล้วนะ สุดแน่นอนไปดูคันต่อไป คันเมื่อกี้ขอบ 18 คันนี้ขอบ 20 บ้าง เลือกเวกนะ ขอบ 20 คันนี้พี่เขาบอกว่าซื้อมาใช้งานทั่วไป เดี๋ยวไปดูล้อด้านหน้าดิเขาเลือกอะไรบ้าง จุดปะทะอีกแล้ว อันนี้มาจากแทรลอยทั้งหมดส่งเข้าประกวด W2 แล้วก็ Next โอ้โห แทรลอยทั้ง 3 ลายเลย ขอโทนดำด้านเท่านั้น มาที่นี่มีล้อให้เลือกมากกว่า100ลายก็เลยปวดหัวหน่อย ไปดูคันสุดท้ายของรถเราดีกว่า อันนี้รถเราเองมาอยากเจอคนสุดกว่าเรา ตอนนี้ยังไม่ได้แปลง G Class แต่ใช้งบไปพอสมควรแล้วนะ wrap ดำด้าน RPT1 BX PO3 ตอนนี้ Profender โหลดจัดทรงของมาแล้ว ใครอยากได้ต้องมาจัดแล้วแหละ บอกเลย ตอนนี้ของพร้อมติดตั้งแล้ว และแน่นอนใช้มาอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ไอเรามันก็สายความเร็วเนาะยังแรงไม่สะใจ จัดไปอนาคตเจอกันเซ็ตเทอร์โบแต่งแรงเต็มระบบ ใครอยากทำแท้งแรงๆ เตรียมตัวโปรเจกต์ที่ P2013 รับประกันสุดป้ายแน่นอน ขอบคุณครับ